วัฒนาพีรพันธ์อายุ 60 ปี อดีตรับราชการ ส่วนท้องถิ่นลูกหมากโต แล้วก็ตอนทำงานปกตินี่ก็จะต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย เวลาเข้าห้องน้ำก็ปัสสาวะติดติดขัดขัดปัสสาวะไม่พุ่ง แล้วก็ปวดท้องน้อย แล้วก็ปัสสาวะไม่สุด เวลานะฮะปรากฏว่าภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ภาวะเป็นปกติ ก็อยากจะบอกแลรักษานะฮะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่น หรือเป็นเชื้อร้ายอาจจะเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากโตได้
ชื่อไพบูลย์ศรีสดครับ ฉี่แล้วอยู่ๆก็มี หนองไหลออกมา ผสมเลือดออกมาด้วยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสีแดงออกมา ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากด้วย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ของพอลิติน หลังจากที่เราทานพอลิตินนะครับมา เรารู้สึกว่าพอลิตินเนี่ยมันดีและตอบโจทย์กับชีวิตเราได้ ที่จะดูแลสุขภาพได้ขอบคุณพอลิตินครับ
สวัสดีครับ ผมวัฒนาพีรพันธ์ อายุ 60 ปี อดีตรับราชการ ส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันนี้ได้ลาออกจากราชการมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ปกติผม ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมา ซึ่งก็พบปัญหาเรื่องสุขภาพเล็กๆ น้อยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ในปี 2553 ตอนนั้นอายุ 50 ปี ก็ตรวจสุขภาพที่เดิมที่โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ปรากฏว่าพบภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ตอนทำงานปกตินี่ก็จะต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย เวลาเข้าห้องน้ำก็ปัสสาวะติดติดขัดขัดปัสสาวะไม่พุ่ง แล้วก็ปวดท้องน้อย แล้วก็ปัสสาวะไม่สุด เวลาเข้าไปสู่ในที่ทางการถ้าเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยปั๊บเราก็ต้องออกอยู่เรื่อย มันก็ทำให้ไม่สบายตัวไม่สบายใจนะฮะอันนี้คือภาวะที่แทรกซ้อนเข้ามา จนกระทั่งปี 2556 ตอนนั้นอายุ 53 ปี พบครั้งนี้คุณหมอได้จัดยาให้นะครับ ในแต่ละปีก็จัดยามาหลายหลายต่อหลายเดือน แล้วก็ทานของคุณหมอไป ซึ่งการทานนั้นก็ปกติก็ดีขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเวลายาหมดก็ทำให้สภาวะมันก็เข้าสู่ปกติเหมือนเดิมก็คือ ปวดท้อง ขัดเวลาปัสสาวะ แล้วก็เข้าห้องน้ำก็บ่อยเช่นเดิม ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2561 ปลายปีนะฮะเดือนตุลาคมผมได้มีโอกาสได้มาพบกับผลิตภัณฑ์พอลิตินนะครับ และก็มีผู้แนะนำว่าพอลิตันสีน้ำตาล ก็สามารถที่จะดูแล และก็เยียวยาภาวะต่อมลูกหมากได้ ผมก็เลยตัดสินใจ ซื้อทานนะครับ ก็ทานเช้ากลางวันเย็นอย่างละเม็ด แล้วก็หลังจากทานไปเรื่อยๆ ภาวะในการเข้าห้องน้ำจากเดิม 4-5-6 ครั้ง ก็เหลือประมาณ 2 ครั้ง 3 ครั้งเรื่อยๆ แล้วก็ในเรื่องของการปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะไม่สุด ปวดท้องน้อยจนถึงด้านหลังก็คลายเบาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งในปี 2562 นั้นผมไม่ได้ตรวจสุขภาพ แล้วก็ในปี 2563 เดือนมกราคมนะฮะ หลังจากที่ทานพอลิตันมาตลอด 14 เดือนนะครับ ก็ทำให้ ภาวะนั้นปกติขึ้นเรื่อยๆ และก็ได้ไปตรวจสุขภาพนะฮะ ปรากฏว่าภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ภาวะเป็นปกติ ก็อยากจะบอกกับทาง ผู้ชายทั้งหลายนะครับ อายุที่ 50 อัพขึ้นไปนะฮะ จะต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายภาวะต่อมลูกหมากโตก็เป็นกันทุกคนจะเป็นมากเป็นน้อย แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ดูแลรักษานะฮะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่น หรือเป็นเชื้อร้ายอาจจะเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากโตได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ชายก็อยากจะฝากไว้ว่าผู้ที่กำลังมองหาเรื่องสุขภาพที่ดีครับ สุขภาพไม่มีขายครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องดูแลตัวเองครับผม
ชื่อไพบูลย์ศรีสดครับ อาชีพขายเสื้อผ้าครับ อาชีพผมคือมันต้องขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพภูเก็ตนะครับ ก็ เวลาเราขับรถ เวลาปวดฉี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงเฮ้ยมันยังคืออยากจะให้มันทำความเร็วอะครับ ก็นานๆคืออั้นฉี่นะครับ เวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่า ไปยืนฉี่แล้วมันฉี่ไม่ออกนะครับ ฉี่นานมาก แล้วถ้ามีคนเยอะๆเนี่ยคือเหมือนกับเราต้องเกรงใจคนข้างหลัง คือเราต้องมาต่อคิวใหม่ ประมาณหรือไม่ก็เข้าห้องน้ำไปเลย กลัวว่าจะเสียเวลาคนอื่นเขา ทีเนี้ยนานๆเข้าไปยืนฉี่แล้วอยู่ๆก็มี หนองไหลออกมา ผสมเลือดออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสีแดงมา ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโต แล้วก็กรวยไตอักเสบด้วยครับ หมอเขาก็ทำการ สวน พอสวนรู้สึกว่ามันเจ็บนะครับ มันเจ็บจี๊ดๆเข้าไปแล้วก็ทำให้เราเกิดอาการเข็ดที่จะไปหาหมอ พอหาหมอเสร็จ ออกจากโรงพยาบาล เขาก็จัดยาให้เรียกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย คือเราเคยปฏิเสธหมอตรงนี้ไป ก็เอายาที่เขาจัดให้มาเนี่ย ไปที่ร้านขายยา ให้ร้านขายยาจัดให้ คือ ยาที่เขาจัดให้จะเป็นยาส่วนมากจะเป็นยาขับปัสสาวะ นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ต่อมาเรื่อยคือไม่ไปหาหมอ หนักเข้าหนักเข้ามันก็จะเป็นแบบเป็นหนองมาเรื่อย อาการหนักมากๆขึ้นเนี่ยคือ ต้องหามส่งโรงพยาบาลเลย ทีเนี้ย เขาบอกว่าหนึ่งหนักๆคือเขาต้องสวนเพิ่ม ก็คือออกมาจากโรงพยาบาลก็เข้ามานั่งโพสต์โทรศัพท์เล่นว่าเฮ้ยใครมีอะไรดีๆเนี่ยคือนั่งโพสต์ท้อกับชีวิตตัวเองอะ เนื่องจากเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ราวๆ 5-6 หมื่นบาท คือเราต้องหาให้ได้ เครียดบางทีเนี่ย บางทีก็ต้อง เหมือนมันปิดประตูแล้วก็อยู่ในห้องคนเดียวคือคิดอย่างเดียวว่าจะหาเงินยังไง แล้วก็มาประสบปัญหากับ ต่อมลูกหมากด้วย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับ พอเราโพสต์ไปเสร็จก็มีคนแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ของพอลิติน หลังจากที่เราทานพอลิตินนะครับมา เรารู้สึกว่าพอลิตินเนี่ยมันดีและตอบโจทย์กับชีวิตเราได้ เราก็ เลิกจากอาชีพที่ขายผ้าซึ่งเป็นอาชีพที่ทำให้เราป่วย นะครับ แล้วก็มาทำเกี่ยวกับพอลิตินเพื่อบอกต่อกับคนอื่น นะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ใช้พอลิตินน่ะ ก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น อาการของโรคที่เราเป็นอยู่ มันก็เริ่มที่จะ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ หายเครียดไปก็ 90% นะครับก็อยากจะบอกต่อผลิตภัณฑ์พอลิตินเนี่ยให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ว่ามันสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ขอบคุณพอลิตินครับ